สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ สี่วันเกิดบุญเก่าที่สร้างกลับมาหนุนนำ ต้อนรับปีใหม่ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์เบิร์ตธีรพงศ์มีข่าวดีมาบอก โดยได้เผยดวงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับ สี่ วันเกิดช่วงเมษายนนี้ จะหมดเคราะห์ศัตรูพังพินาศแถมรับข่าวดีเข้ามารัวๆ พร้อมแนะนำวิธีทำบุญหากดวงตกเรียกได้ว่าดวงดีรับสิ่งใหม่ๆต้อนรับปีใหม่ไทยกันเลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ดวงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่วันเกิดหมดเคราะห์ศัตรูพังพินาศได้แก่ผู้ที่เกิดในวันต่อไปนี้ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสบดี วันอาทิตย์ ที่ผ่านมาเจอแต่คนจ้องเอาเปรียบ เป็นคนที่ต้องแบกรับหลายอย่าง สู้มาทุกรูปแบบ ถึงจะเป็นคนที่สู้ไม่ถอย แต่ตอนนี้บางครั้งกลับรู้สึกเหนื่อย ไม่มีความสุข เหมือนคนมีเคราะห์ หมดกำลังใจในการสู้ต่อ จริงๆแล้วดวงคุณไม่ได้ตกเลยครับ แต่เพราะคุณน่ะเป็นคนใจดี บางครั้งอาจจะพูดตรงๆ จนคนไม่ชอบอยู่บ้าง แต่จริงใจสุดๆ ชอบช่วยเหลือคนอื่น รักครอบครัว จนเอาปัญหาทุกอย่างมาไว้กับตัวเอง จัดการเองทุกอย่าง คิดดีทำดี ใครมีปัญหาอะไรนั้น ก็อยากเข้าไปช่วยเหลือ มันเลยเป็นจุดอ่อน เป็นช่องว่าง ให้คนที่คอยคิดจ้องเอาเปรียบเข้ามาในชีวิต ตอนนี้อย่าเพิ่งยอมแพ้ที่จะทำดี แต่อย่าดิ้นรนในเรื่องคนอื่นมากเกินไป เพราะแค่นี้คุณก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ไม่ต้องแค้น ไม่ต้องอาฆาตใครที่ผ่านมาถึงจะถูกเอาเปรียบถูกโกง ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยวางไป แล้วเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ในเดือนเมษายนนี้หมดเคราะห์ ศัตรูพังพินาศ จะมีข่าวดีเข้ามาแบบไม่คาดฝัน การงาน การเงินเติบโต ที่ติดขัดจะเริ่มดีขึ้น มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ บุญเก่าที่เคยสร้างไว้ครั้งเก่าจะกลับมาหนุนนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเทวดาจะให้โชคท่าน คนที่คิดร้ายคุณน่ะจะพังพินาศ หลังจากนี้อยู่เฉยๆปล่อยไปตามกฎแห่งกรรม ช่วงนี้ระวังสุขภาพในเรื่องของภูมิแพ้ อาการปวดท้อง ปวดหัวแรงๆนะครับ หากดวงตกให้เน้นทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ เติมน้ำมัน ตะเกียง อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะช่วยปรับดวงให้ดีขึ้นได้ หมอช้างเผย ดาวย้ายครั้งเดียวในปีนี้ สองราศีปังสุดดีทุกอย่างหลังสงกรานต์ ดวงวันนี้เตรียมตัวชีวิตเปลี่ยนหลังสงกรานต์กันได้เลยเพราะล่าสุดหมอช้างทศพรศรีตุลาได้ออกมาเผยราศีดวงนี้ หลังสงกรานต์ในรายการเผือกร้อนตอนบ่ายจากที่แย่ๆกลายเป็นดีมากชีวิตราศีพลิก โดยหมอช้างทศพรบอกว่าดาวย้ายครั้งเดียวในปีนี้ส่งผลดีในทุกด้าน อีกราศีถ้าของเดิมไม่ดีจะมีสิ่งใหม่เข้ามาการเงินดีด้วยเตือนนางสงกรานต์บ่งบอกขัดแย้งรุนแรง หมอช้างทศพรเริ่มอธิบายว่าช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสองอีเวนต์ใหญ่เหตุการณ์แรก สิบสาม เมษายน พระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษ คืนวันที่ สิบสาม เมษายนประมาณสี่ทุ่มกว่า พระอาทิตย์โคจรเข้าราศีเมษ สำหรับราศีเมษ จะนับเป็นราศีที่หนึ่งสงกรานต์นี้ตรงกับวันที่ สิบสาม พอดี ตรงกับวันเสาร์นางสงกรานต์มโหธรเทวี ถืออาวุธจักรตรีศูล เห็นอาวุธแรงๆก็กังวลความขัดแย้งสงคราม ต้องเตือนค่อนข้างจะแรงส่วน กาลโยกสี่วันปีนี้จะนับหลังวันสงกรานต์ไปแล้วประมาณวันที่ สิบหก เมษายนไปแล้ว คือวันอังคารจะเป็นวันธงชัย วันพฤหัสบดี วันอธิบดี วันจันทร์วันอุบาทวันเสาร์วันโลกาวินาศ อีกเหตุการณ์คือผ่านสงกรานต์ไปสองอาทิตย์ดวงดาวที่ดีที่สุดกำลังจะย้ายราศี คือวันที่ สามสิบ เมษายน ดาวพฤหัสย้ายราศีปีนี้ มีแค่ครั้งเดียวดาวพฤหัสบดี เข้าราศีใครชีวิตพลิกเลยจากที่แย่ๆกลายเป็นดีมากเลย สองราศีดวงดีสุดๆหลังสงกรานต์ ราศีที่เราพูดถึงเจ้าภาพคือราศีพฤษภ และมีเจ้าภาพร่วมที่ดวงดีคู่กันคือราศีพิจิก ด้วยพฤษภนั้นอันดับแรกน้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นชีวิตมีความสุขพฤษภ ดีแทบทุกด้านชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงดีในทุกเรื่อง ราศีพิจิก สำคัญมากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรัก ถ้าของเดิมไม่ดีก็จะมีสิ่งใหม่เข้ามา หรือถ้าของเดิมเอ๊ะเอ๊ะกันอยู่ งูกินหางกันอยู่ ก็ถึงเวลาแล้วและมีการเงินที่ดีด้วย พร้อมกันนี้ทั้งสองราศีสิ่งที่ต้องทำดาวเปลี่ยนวันที่ สามสิบ เมษายนอย่างแรก ทำบุญไหว้พระถวายสังฆทานตามที่เราศรัทธา ทำบุญกับโรงเรียน โรงพยาบาลสงฆ์ การศึกษาเคล็ดลับ เลขดาวพฤหัสคือเลขห้าและเลขสิบเก้า เตือน หนึ่งราศีกำลังมีเคราะห์ เจอปัญหาซ้ำๆ ระวังถูกหลอกของมีค่าสูญหาย หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว สำหรับอาจารย์คฑาชินบัญชร นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ล่าสุดเตือนหนึ่งราศี การเงินกำลังมีเคราะห์ ทำของมีค่าสูญหาย ถูกหลอกให้ใครยืม ก็มีโอกาสเป็นหนี้ศูนย์ ช่วงปลายถึงจะมีช่องทางทำกำไรฟื้นตัวได้บ้าง ความรักอกหักรักคุด ผิดหวังกับความรักเจอปัญหาซ้ำๆเดิมๆ การงานพึ่งพาใคร หรือไว้วางใจใครไม่ได้ เลยนอกจากตัวเอง ต้องอดทนและเพิ่มความรอบคอบเป็นสองเท่า มีดวงทำงานผิดพลาด ถูกตำหนิ มีดังนี้ ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม เจอปัญหาซ้ำๆเดิมๆ การงานพึ่งพาใคร หรือไว้วางใจใครไม่ได้เลย นอกจากตัวเอง ต้องอดทนและเพิ่มความรอบคอบเป็นสองเท่า มีดวงทำงานผิดพลาด ถูกตำหนิ การเงินกำลังมีเคราะห์ ทำของมีค่าสูญหาย ถูกหลอกให้ใครหยิบยืม ก็มีโอกาสเป็นหนี้ศูนย์ ช่วงปลายถึงจะมีช่องทางทำกำไร ฟื้นตัวได้บ้าง ความรักอกหักรักคุด ผิดหวังกับความรัก จึงไม่แปลกที่จะเห็นคุณนั่งซึมเศร้าบ่อยครั้ง คนโสดช่วงปลายเป็นเวลาที่เหมาะสม ในการแสวงหา ส่วนคนมีแฟนกระทบกระทั่งกันบ่อย